ป่าข้าวโพดนะครับแม่สอดนะครับ มีใครให้มากกว่านี้ครับ อันนี้สิบแรง สิบแรง แล้วเลยไปตรงนู้นอีกชุดหนึ่ง แล้วอีกสิบแรงครับ สิบแรงมีสามบ่อครับ ครับสามสิบสองแผงครับ ชุดแรกสิบแรง ครับ ที่นี่เล่นแผงโซลาร์เซลล์กันแบบ ครับปั๊ม สูบน้ำใส่ข้าวโพดครับ ชื่อสองก็สิบแรงครับ อย่างนี้เลย ใส่เต็มที่ครับ อลังการงานสร้าง ครับ ชุดที่สามครับ ชุดหนึ่งนะครับ อีกสิบแรงครับ เจอเป็นสตอมครับ สามารถสร้างให้ครับ ทดสอบปั๊มปิดเปิดบ่อยไปหน่อยนึงท่อแตกเลยครับ water hammer น้ำกระแทกกลับนะครับอืม จากจุดสูบตรงนี้เนาะสระอ่ะ ไปนู้นครับ ตรงนู้นยอดเขาลูกนู้นครับยอดเขาลูกนู้นเลยครับ นี่เลย เจ็ดแรงครึ่งครับตัวนี้เมื่อกี้สิบแรงตัวนี้เจ็ดแรงครึ่งครับ สี่ string ตัวนี้สาม string นะ
สามสติง
สาม string ครับอันนู้นอันนู้นกี่แรงพี่สิบแรง
นะครับ
ตัวนั้นสิบแรงป่ะ แล้วชุดนู้น
ชุดนั้นดึงมาใส่ชุดนี้
อ๋อแล้วชุดนี้ดึงไปใส่ชุดนู้นอ๋อโอเค
ชุดนี้ สี่สติง นี่สองสติงสองสติง
โอเคโอเคเป็นเป็นสี่เป็นสาม string กันนะครับ หลายชุดครับเยอะเกิน
นะ
สาม สามสิบสอง
ยังอยู่ที่ไร่อยู่กี่ไร่
ก็แผง
ได้เลย
สามแผงสามจุดนะครับซ่อน
ได้ เดี๋ยวเรา
แม่สอดครับจังหวัดตาก สิบแรงสามจุดครับ ชุดละสามสิบกว่าแผง สูบน้ำจาก สระข้างล่างครับ ข้างบนไปดอยข้างบนนู้น อันนี้เป็นสวนทุเรียน ทั้งหมดเลย สูบน้ำจากสระข้างล่างขึ้นมาไว้สูบข้างบนนะครับเป็นท่อ เอาปั๊มตักน้ำขึ้นไปในระบบ ที่เรือเริ่มแตกดอกแล้ว ทั้งภูเขาแล้วครับอันเนี้ย สวนทุเรียน จังหวัดตาก
โอ้ ไม่ ลงมาดูเลยเนี่ยรั่วน้ำ
อ่า สามเฟสสี่โพ สามสิบแรงครับยี่สิบสองกิโลวัตต์ พาสคอน